ยกซ้ายด้วยเจ้าแซมครับเจ้าต้อมโอ้โหโดน ก็เอาโอ้โห เฮ้ยเมืองสวงร้อยเอ็ดครับผม สวยครับ เอ๊โดนบล็อกอีกแล้วครับ เอ๊สอง พัน นะครับสองพันสองนะครับ โอ้โหยกซ้ายด้วยเจ้าแซมครับเจ้าต้อมโอ้โหโดนบล็อกเจ้าปอนนะครับ ฟรีมีบล็อกครับ ยังไง นี่ครับ คู่นี้เป็นเหลี่ยมแปรล่าง ครับ ก็คู่นะครับหรือชอบคนไหนนะครับก็สกิดมานะครับ Facebook ส่วนตัวเลยเข้า โอ้โห ช่วงบอกนะครับ เตี้ยอยู่ใส่ครับโอ้ ขอ เตี้ยอยู่ไอ้เมืองสวงร้อยเอ็ดครับผม <coughs> โอ้โหจะต่อยกสวยครับ เอ๊โดนบล็อกอีกแล้วครับนะครับแต้มเดียวนะครับก็ไม่เกินสิบเจ็ดแต้มเหมือนเดิมนะครับทั้งสามเซตนะครับก็ถือว่า ลงตัวนะครับสำหรับซีเกมนะครับเล่น หรือว่าแซมปอนถ้าเป็นรับ นะครับในสนามนี้เนาะ โอ้โหโดนบล็อกครับได้หรือเปล่าลูกนี้เจ้าต้อม เอ๊โดนเกี่ยวครับ เอา เจ้าต้อมหลุดนะครับลูกนี้เม นะครับมาดูเกมเสิร์ฟโอ้โห เข้ามาหนึ่งครับ ยกสวยครับเจ้า ต้อมโอ้โหโดนบล็อกอีกแล้ว เสิร์ฟเจ้าปอน จัตุครับโอ้โห สายมาเรียบร้อยเลยนะครับ แซมปอนแซมเบิร์ด นะครับก็เป็นต้อมนะครับ ต้อม เจ้าต้อมนี่ เตะซ้ายนะครับตัวทำซ้ายนะครับ มาดูเกมเสิร์ฟเจ้าปอนครับโอ้โหตัดเข้าช่องกลางครับเจ้าแซมเปิดดีครับยกสวยครับ โอ้โหนะครับ ลูกนี้สวัสดีสิบเอ็ด user นะครับ ก็หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ โอ้โหยกสวยครับ เจ้าปอนเตะออกเยอะเลยครับ เออ ฟักเมายังครับอาจารย์นบอาจารย์นบก็นั่งนิ่งครับปกติดีนะครับอาจารย์นบนะครับ โอ้โหยก สวยอย่างนี้ครับเรียบร้อยครับ เสิร์ฟเจ้าปอนครับ ตัดขวามาครับเจ้าแซมยกสั้นๆครับเว้ย นี่นะครับ โอ้โหตัดหน้าขวาครับเจ้าฟอร์ดเปิดดียกสวยครับ โอ้โหใช้ความเก่านะครับของนะครับอ้อมหลังบล็อกนะครับเจ้าที่แล้วนะครับ ใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาแล้วนะครับโอ้โหยกสวยครับ เจ้าต้อมโอ้โหไม่ธรรมดาที่ไหนครับขยับมากนะครับเพราะว่าทำงานมาก็เยอะแล้วครับโอ้โหเจ้าต้อมเปิดดีครับแซมยกสวยครับ โอ้โหจับสายพานเลยนะครับ แต่ก็สำรองไปไหนครับโอ้โหตอมซีโอนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับฝากด้วยนะครับ คนนี้นะครับน่าจะได้ประมือนะครับกับหมอปลาอีสานนะครับมั่นใจด้วยมาดูโอ้โหฝนลิ้นแล้ว พี่ป๊อป ฝนลงเม็ดแล้วพี่ โอ้โห โอ้โห เกือบโดนเกี่ยวครับ นะครับมาดูเกมเสิร์ฟเจ้าปอนครับ โอ้โหตัดยอดมาหนึ่งครับเจ้าแซมยกสวยๆครับ เอ๊โดนเกี่ยวครับแบบนี้ครับ เรียบร้อยหรือเปล่าฟอร์ดโอ้โห ธรรมดาที่ไหนครับ เอฟอร์ดเซียกงนะครับหรือฟอร์ดร้อยเอ็ดนะครับ ก็ก็ต้องขออภัยนะครับเดี๋ยวขอตัดการถ่ายทอดสดไปก่อนนะครับเนื่องจากฝนนะครับตกแล้วนะครับก็ขอตัดการถ่ายทอดสดไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันนัดหน้านะครับขอบคุณครับ